ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยง่าย ป่วยบ่อย หรือมีอาการอักเสบเรื้อรัง คุณอาจกำลังเผชิญกับภาวะภูมิคุ้มกันตกโดยไม่รู้ตัว ปัญหานี้เกิดจากภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอ และการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเรื้อรัง แต่ข่าวดีคือปัญหาเหล่านี้มีวิธีแก้ นี่คือโมซุกุ สาหร่ายจากโอกินาวาที่มีฟูคอยแดนมากกว่าสาหร่ายทั่วไปมากถึง 5 เท่า ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบ และทำให้ร่างกายแข็งแรงจากภายใน โมซุกุเหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม 1. เหมาะสำหรับคนที่ทำงานหนักที่ต้องการพลังงาน หรือต้องการเสริมภูมิคุ้มกัน 2. เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการลดการอักเสบหรือชะลอวัย 3. นักกีฬาและผู้ที่ออกกำลังกายที่ต้องการฟื้นฟูร่างกายจากภายใน และที่สำคัญจุดเด่นของโมซุกุเลยคือ ไม่ได้มีแค่ฟูคอยแดน แต่ยังมีวิตามิน B3 ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เสริมความแข็งแรงของร่างกาย แอสตาแซนติน สุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบระดับเซลล์ รีแคปส์แคปซูล เทคโนโลยีที่ช่วยการดูดซึมได้อย่างเต็มที่ ถ้าคุณต้องการสุขภาพดีแข็งแรงจากภายใน ถึงเวลาหันมาใช้พลังจากธรรมชาติ เลือกโมซุกุ ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เติมเต็มชีวิตในแบบที่คุณต้องการ